วันนี้เรามาดูแลระบบกรองน้ำดื่มภายในโรงเรียนนะครับหน้างานอยู่โรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
วันนี้เรามีงานติดตั้งที่อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยเป็นงานเปลี่ยนถ่ายสารกรอง เปลี่ยนไส้กรอง และติดตั้งถังกรองน้ำ หน้างานนั้นลูกค้าใช้เป็นน้ำบาดาล พบปัญหาน้ำมีคราบตะกรัน มีกลิ่น และมีคราบหินปูน
สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแก้ไขระบบกรองน้ำดื่มภายในโรงเรียนนะครับ เป็นระบบ RO นะครับ แต่ขาดการดูแลนะครับ จะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคราบตะกอนแล้วก็น้ำมีกลิ่นนะครับ ก็มาติดตั้งถังกรองน้ำใช้นะครับ เพิ่มเติม 1 จุดนะครับ สำหรับไส้กรองน้ำดื่มนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองในระยะเวลาที่นานนะครับ ขาดคนดูแลนะครับ น้ำก็จะมีคราบตะกันค่อนข้างสูงนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ในถังเก็บน้ำ สำหรับดื่มนะครับ ก็จะเป็นคราบสนิมและคราบตะกันจับตัวค่อนข้างสูงนะครับ ทางบริษัทก็เลยทำการล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายสารกรอง แล้วก็ตัวไส้กรองน้ำดื่มนะครับ
นี้จะเทสระบบน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำที่ยังไม่ได้กรองนะครับ สีน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ มีคราบตะกันจับตัวค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผ่านจาก ระบบตู้น้ำแล้วนะครับ ตัวนี้จะผ่านด้วยระบบ RO นะครับ หรือว่าระบบ Reverse Osmosis นะครับ ตัวนี้จะกรองค่อนข้างละเอียดนะครับ ความละเอียด 0.0001 ไมครอนนะครับ นี่จะเทส ค่า hardness นะครับ เป็นค่าหินปูน ในน้ำนะครับ จากซ้ายมือก็จะเป็นน้ำที่ยังไม่ได้ผ่านระบบกรองนะครับ ส่วนตัวขวาก็จะเป็นน้ำที่ผ่านจากระบบตัวกรองแล้วนะครับ สีของน้ำนะครับ แล้วเราอ่านค่าตามสีนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะอยู่ในโทนด้านล่างนะครับ ก็ จะไม่มีพวกหินปูนนะครับ แล้วก็คราบขาวพวกตะกันนะครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นน้ำที่มีหินปูนค่อนข้างสูงนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ premiumdrinkstore.com ช็อปเลย